สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูเด็ดนะคะ ผัดกะเพราไก่ย่าง อ่าไม่เคยกินเลยสิ แต่แต่ กะเพรา ไก่ย่าง แค่นี้แหละ กินได้เลย
แปวแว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 ว
ผัดไม่ได้ผัดกะเพราก็บอกแล้วไงกะเพราไก่ย่าง
ฮ่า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 
ก็นี่ไงกะเพรา เห็นป่ะกะเพรา ไก่ย่างพริกขี้หนูก็มี
พริกขี้หนู
เมนูเด็ดกะเพราไก่ย่าง อยากลอง แล้วสิ เห็นแล้วน้ำลายไหลกะเพราไก่ย่าง เอามันเราจะไม่ได้กินแค่นี้นะคะ เราจะกินคู่กับพร้อมพร้อมกับข้าวเหนีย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 วกะเพราไก่ย่าง
เห็นแล้วน้ำลายใหญ่ เป็นเด็กอีสานเปล่าเนี่ย
ข้าวเหนียวกะเพราไก่ย่าง เอาละ เราจะไปกินกันกันกัน
งั้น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 
มามาลองกันกะเพราไก่ย่าง
มาลองกันลองกันลองลองลอง
ไก่ย่าง
อร่อยมาก
กะเพรา
และน้ำลายจะไหล
เหนียว
แล้วอยากไหมอ่ะ
นิดนิด
ลองทำทำกันดูนะจ๊ะอร่อยมากเลยอ่ะ อืม เห็นตัวเองกินแล้ว เดี๋ยวขอน่าจะทำกินให้กินอีกนะ
เด็ดเด็ดเด็ด
อืม
เป็นแบบเป็นเนื้อเลย
ดูตัวเองกิน <laughs> อร่อย เดี๋ยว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 คราวหน้ามีเมนูอีก
พริกเป็นเม็ดๆเลย
เดี๋ยวมีเมนูอื่นๆอีก เมนูอะไรนั้นติดตามกันต่อนะจ๊ะ
ข้าวเหนียว
สำหรับเอมี่พูดไปเรื่อยตอนนี้ก็เป็นเมนูเด็ดนะจ๊ะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ <laughs> ลองไปทองลองกินดู งั้มกินพริกเป็นเม็ดๆ อามอร่อย อืม ดูดนิ้วอีก <laughs> กินน้ำหน่อยติดคอ ไก่ติดคอ
อร่อยมากกะเพราไก่ย่างอ่ะ ลองกินกันนะครับ หากะเพรามาสัก ต้น กะเพรา
อร่อยมา ถามตัวเองว่าอร่อยไหม
พริกพริก
<laughs> พริกก็เป็นเม็ดๆได้มาจากสวน งับ แปวแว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 ว
อันนี้ไม่ใช่กะเพราธรรมดานะ
<laughs>
กะเพราแดง แดง มีสรรพคุณเยอะมาก
เมนูอย่างเงี้ย ถ้าต้องคิดแปลกๆก็ได้ทั้งนั้นแหละ
พริกหมดเดี๋ยวไปเพิ่มพริกเพชรก่อนเดี๋ยวจะเอาพริกมาก่อน เอาพริกมาแล้ว ใส่ลงไปเลย
เป็นกรรม
พริกยังไม่ได้พริกธรรมดานะ พริกขี้หนูหอม สุพรรณพันสุพรรณ
<laughs> งำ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  ไอ้ยะ
ถ้ากินพริกได้สุดยอดเลยนะ ไก่ย่างสุพรรณ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไก่ย่างกะเพรา
ก็ลองเปลี่ยนเมนูก็ได้ กะเพราแดงกะเพราขาวได้หมด จะเป็นโหระพา สมุนไพรบ้านๆ
อืมกินอร่อยอ่ะไม่เผ็ดเลยอ่ะ
ก็ได้ทั้งนั้นแหละ เมนูอะไรนั้นเดี๋ยวคราวหน้า เอมี่จะเอามาลงให้ทุกท่านได้ ลิ้มลองกันนะคะ อืม ย่อย
กะเพราแดงก็อร่อย
<laughs>
เมนูแปลกๆมาลองคิดดู เชิญค่ะ กะเพราไก่ย่าง ไม่ใช่ไก่ย่างกะเพรา นั่นแหละไก่ย่างกะเพราหรือกะเพราไก่ย่าง ได้หมด ยิ่งถ้ามีกระเทียมด้วยยิ่งดีเดี๋ยวกระเทียม ไม่ยากกระเทียม
ยาฮู พริกพริกมาเป็นดงนึกจะเอาเอาเอาเทปอีก อืม น้ำกะเพรา ย่อย สุดยอดมากเลยค่ะ กะเพราไก่ย่าง สุดยอดอาหารเด็ด <laughs> ก็ลองไปทำกินดูนะคะว่าอร่อยมากมาก โดยเฉพาะกินแบบอย่างเงี้ย มันได้คุณค่าทางอาหารที่ยังอยู่ มันไม่ได้โดนผัดไปกับความร้อนอ่ะเข้าใจปะ ไก่ย่างก็ทำสุกแบบไปย่างกับเตามาแล้วไง แต่ตัวกะเพราอ่ะ เราได้สัมผัสความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ สรรพคุณยาในในกะเพราอ่ะ มันไม่โดนความร้อนอ่ะ ถ้าเรากินแบบสดได้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดใครกินพริกขี้หนูไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเอาไม่ต้องมาเอามากินตามผมนะฮะ ไม่ต้องมากินตามเอมี่นะ <laughs> กินกินเม็ดพริกขี้หนูไม่ได้ เห็นเรากินอ่ะ โอ้เห็นเห็นตาแดงป่ะ เมื่อสักพัก มือที่ไปล้างพริกขี้หนูมันเรามาอันนี้ไง เหงื่อเหงื่อมันออกมันเราไปขยี้ตา เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เคลียร์แล้ว โอเคแล้ว <laughs> ล้างหน้าแล้ว มือก็โอเคแล้ว ใช้น้ำยาล้างจานล้างหลายรอบเลย ก็อยากลองเมนูเด็ด เมนูใหม่ๆ ลองคิดพลิกแพลง เออ เออ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย